สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันกับวิชา หน้าที่พลเมืองนะคะ ในเรื่องการปฏิบัติตนตามกาลเทศะ การปฏิบัติตนตามกาลเทศะนั้นก็คือการปฏิบัติตนตามกาลเทศะที่เป็นมารยาทที่บุคคลพึงปฏิบัตินะคะในสังคมให้เหมาะกับเวลาและสถานที่ทั้งกิริยามารยาทและวาจา อย่างเช่นการไหว้ ผู้มีพระคุณและผู้อาวุโส ได้แก่พ่อแม่ปู่ย่าตายายครูอาจารย์และผู้ที่เราเคารพอย่างสูงนะคะโดยประนมมือขึ้นเช่นเดียวกับการไหว้พระแต่นิ้วหัวแม่มือจะหลดปลายจมูกนิ้วชี้จะหลดปลายคิ้วนะคะ ดังในภาพนี้นะคะเด็กๆเราสามารถที่จะ ฝึกและก็ปฏิบัติได้นะคะ การส่งและก็รับของการรับของขณะผู้ใหญ่นั่งพื้น รับสิ่งของวางสิ่งของ เยื้องเข่าขวาเล็กน้อยนะคะ ถ้าผู้ใหญ่สนทนา ให้นั่งในลักษณะสำรวมก่อนจะลากลับให้กราบหนึ่งครั้งหรือไหว้หนึ่งครั้งถือสิ่งของเดินเข่าถอยพอประมาณลุกขึ้นถอยพอประมาณจึงหันหลังกลับนะคะ เหมือนในภาพนี้นะคะ การยืนต่อหน้าผู้ใหญ่ ควรยืนตรงนะคะขาชิด ปลายเท้าห่างกันเล็กน้อยในลักษณะคว่ำซ้อนกัน จะเป็นมือขวามือข้างไหนทับมือข้างไหนก็ได้หรือจะประสานมือทั้งสองอย่างหลวมๆนะคะหงายมือทั้งสองสอดนิ้วเข้าระหว่างช่องนิ้วของแต่ละมือก็ได้อย่างเช่นในภาพนี้ที่ครูป๋อมยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ส่วนการเดินผ่านผู้ใหญ่ในขณะที่ผ่านผู้ใหญ่ไม่ควรเดินลงส้นหรือมีเสียงดังและต้องผ่านในระยะห่างพอสมควรขณะผู้ใหญ่ยืนทั้งชายและหญิงให้เดินผ่านในลักษณะสำรวมปล่อยมือไว้ข้างตัวและค่อมตัวเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่เหมือนในภาพนี้นะคะ เราจะไม่เดินลงส้นเท้าตึงตึงตึงนะลูกนะ นี่คือการเดินแบบสำรวมที่เดินผ่านผู้ใหญ่อย่างยกตัวอย่างในภาพนี้ให้ดูนะคะ ส่วนการนั่งกับพื้นต่อหน้าผู้ใหญ่นะคะ โดยทั่วไปปฏิบัติได้ดังนี้นะคะ 1. นั่งพับเพียบเช่นเดียวกับนั่งตามลำพัง น้อมตัวลงเล็กน้อย 2. เก็บปลายเท้า โดยปลายเท้าเนี่ยเบนเข้าหาสะโพกนะคะ 3. มือประสานกัน โดยหงายมือซ้ายและคว่ำมือขวาตามนะคะ ต่อไปค่ะ การแต่งกายให้เหมาะสมกับโอกาส การเลือกสวมใส่เสื้อผ้าที่เหมาะสมกับตนเอง และเหมาะกับโอกาสจะช่วยเสริมสร้างบุคลิกภาพของตนเองให้ดูดีมีสง่า ดังนั้นเราจึงต้องรู้จักเลือกสวมใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสม ซึ่งมีวิธีปฏิบัติดังนี้นะคะ อย่างยกตัวอย่างในภาพชุดที่ใส่อยู่บ้าน ชุดไปโรงเรียนและก็ชุดไปวัดนะคะ 1. ชุดที่ใส่อยู่บ้านควรแต่งกายตามสบาย เลือกสวมใส่เสื้อผ้าที่สวมใส่ง่าย เช่น เสื้อยืด กางเกงขาสั้น 2. ส่วนชุดที่ใส่ไปนอกบ้านเนี่ยควรแต่งกายให้เหมาะสมกับสถานที่ที่เราจะไป เช่นนะคะ ไปโรงเรียน ก็ควรแต่งกายชุดนักเรียนตามที่โรงเรียนกำหนดไว้ ส่วนจะไปที่วัด ก็แต่งตัวให้สุภาพ ไม่โป๊ ไม่สายเดี่ยว ไม่สั้นเกินไปอย่างนี้นะคะ แต่งตัวเรียบร้อยสุภาพนะคะ อันนี้ก็เป็นการแต่งกายที่แต่ละ โอกาสที่เราจะไปนะคะ ว่าสถานที่ไหนควรแต่งยังไงให้เหมาะสมกับกาลเทศะนะคะ วันนี้ ก็จบ วิชาหน้าที่พลเมืองเรื่องการปฏิบัติตนตามกาลเทศะนะคะ ก่อนที่จะจบเรื่องนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่พลเมืองในกิจกรรมที่ 2 การปฏิบัติตนตามกาลเทศะนะคะ ดูภาพแต่ละภาพแล้วให้เด็กๆตอบลงไปเลยว่าแต่ละภาพเนี่ยเหมาะสม ในกิจกรรมแบบไหน การนั่งต่อหน้าผู้ใหญ่ยังไง การเดินผ่าน การไหว้อย่างนี้นะคะ ในหน้าที่ 10 และ 11 ค่ะ วันนี้ก็จบในวิชาหน้าที่พลเมือง แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ